รู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วตอนยอนเองก็มีความฝันเหมือนกัน ว่าเนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่า ปีนี้เนี่ยตอนยอนจะต้องบุกตลาดซีรีส์วาย
อะไรก็ตามที่คุณเคยเห็นว่ามันมีความแข็งอะ มันจะมาอ่อน
แล้วเดี๋ยวมันก็จะแข็ง
<laughs> เดี๋ยวมันจะแข็งในช่วงปลาย
สับวาย
ๆเห็นเป็นทะเลเลยอะหน้าน้องเป็นน้ำอิ่มน้ำ
นึกออกแล้วคือตากล้องคือกลัวจมน้ำมาก
ใช่ก็คือ
เราจะเป็นซีรีส์วายเวอร์ชั่นภาษาใต้ ทุกคนค่ะตอนยอนมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนค่ะ ปีนี้ตอนยอนกำลังจะได้เป็นดาราซีรีส์วาย เพราะว่าไปอินกับซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะ ช่วงนี้คือดังมาก แค่เพื่อนค่ะเพื่อน แล้วคราวนี้เนี่ยด้วยความอินเราเป็นทีมดูย้อนหลังไงก็เลยแบบดูรวดเดียวเลยย้อนหลังเมื่อคืน นอนก็ดึกมากและวันนี้ค่ะ ตอนยอนได้นัดกับรุ่นพี่คนหนึ่งให้เขาเนี่ยช่วยเทรนให้ตอนยอนเป็นดาราซีรีส์วายให้ได้ นอนก็ดึกแล้วก็มาตื่นเช้าอีกทุกคนเห็นไหมว่าเห็นจากกล้องก็รู้แล้วว่าชุ่มชื้นเพราะตอนยอนมีตอนนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ Innbeautyth Hya Aloe Cica Bright Gel ขออนุญาตพูดเลยเพราะว่าประทับใจมากๆหลังจากที่เราได้ใช้มาเป็นประจำในราคาแค่19 บาท แต่ว่าสิ่งที่มันสามารถช่วยผิวเราอ่ะคือมันช่วยได้เยอะมาก ในซองนี้นะคะมีสารสกัดแบบเยอะมาก เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยเป็นไฮยาลูรอนนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยอ่อนเยาว์ลง ต่อไปตัวที่ 2 เขายังมีสารสกัดจากน้ำว่านหางจระเข้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเอง ต่อไปตัวที่ 3 เป็นสารสกัดจากใบบัวบก ตรงนี้ก็จะช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวดูยืดหยุ่นเรียบเนียน สุขภาพดีนั่นเอง ต่อไปตัวที่ 4 ค่ะไนซิยาไมด์ช่วยเกี่ยวกับให้ผิวดูกระจ่างใสดู bright แบบเป็นธรรมชาติ และตัวที่5นะคะคอลลาเจนเขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องความชุ่มชื่นของผิวทำให้ผิวยืดหยุ่น กระชับเรียบเนียน ดูผิวดูนุ่มนวลหลักๆเลย 5 ตัวนี้นะมันเน้นเลย เป็นแบบนี้เลย เป็นเนื้อเจลใส แล้วก็คือดูแบบชุ่มชื้น อันนี้อาบน้ำแล้วแล้วก็เตรียมผิวเดี๋ยวจะแต่งหน้าแต่งตัวไปเจอกับพี่คนนั้นกัน ก็ทาไปเลยทั้งหน้า นี่ตอนนี้นะคะ ผิวหน้าของเราก็ดูชุ่มชื่นแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปแต่งหน้าแต่งตัวกัน แล้วก็ไปเจอกับพี่คนนั้นกัน เขาจะเป็นใครและวันนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ปิง
เดงก่อน 90 มากอีดอก
สวัสดีพี่ฟาโรห์อย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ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 
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศของการถ่ายทำวันนี้คือเป็นกันเองมากๆเลย
เป็นกันเองไม่ใช่เป็นกันเองอย่างเดียวด้วยเป็นห้องกูด้วย
<laughs> แต่มันดูดีนะ
แต่มันดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใด
ไม่บอกคือไม่รู้เลยว่าอยู่ที่สตูดิโอที่ไหน
จริงๆก็คือบอกเลยว่าด้านหน้ากล้องอ่ะเหมือนสตูดิโอแต่ด้านหลังกล้องตอนนี้เหมือนตลาดปัฐวิกรณ์
ที่สุด
ที่สุดเลยค่ะ
ที่สุดค่ะอ่ะ ให้พี่ฟาโรห์แนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อย
สวัสดีครับผมทางการไป
<laughs> ทางการไป
สวัสดีค่ะก็ฟาโรห์นะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักหรือว่าจำหน้าได้จากรายการ Take Guy Out Thailand แต่จริงๆแล้วเราก็ทำแบบเขาเรียกว่านอกจากด้านของการเป็นแบบผู้ร่วมรายการแล้วเรายังการทำเป็นพิธีกรรวมไปถึงเป็นนักแสดงหลากหลายเรื่องด้วย
ค่ะ ว้ายไล่เรียงได้ไหมว่าแบบเล่นมาเรื่องไหนบ้าง
เอ้ย เรื่องแรกในชีวิตที่เป็นซีรีส์วายเลยอ่ะ
นานแล้วไหม
โอ้ประมาณ 3-4 ปีคนรู้จักมิวกลัฟไหม
รู้ที่สุด
พี่มิวสุภสิทธิ์
ที่สุดแล้วตอนนี้คือที่สุด
ซีรีส์เป็นเรื่องซีรีส์วายเรื่องแรกมั้งของพี่มิวอ่ะฉันเล่นกับเขา
เลิศเธอเป็นนายเอกเหรอ
เออฉันเล่นเป็นอยู่ใน ไม่ใช่ ฉันเล่นเป็นเกี่ยวกับแบบคือเรื่องเซ็งเป็ด
อ๋อ
มันคือเรื่องราวเกี่ยวกับสจวตฉันเล่นเป็นว่าคนที่อยู่ใน
อ๋อ
canteen เนี่ยเหมือน
อ่า
feel ว่าแก๊งแบบแก๊งพ่อครัวเกี่ยวกับของนายเอกใดๆแบบนี้
อ่า
จากนั้นก็มาเล่นอีกหนึ่งเรื่องก็คืออันนี้เป็นรับเชิญ
อืม
ฉันทำหน้าที่เป็นพิธีกรใช่ไหมแน่นอนจะไปเล่นเป็นพิธีกรค่ะ
อืม
<laughs> ก็คือ
อุ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยอะค่ะ
เรื่อง Oxygen แล้วก็เป็นโปรเจกต์ซีรีส์ของ
เลิศ
End of Love ก็จะมี กลรักรุ่นพี่นะน้องหยินวอ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเต็มตัว
เต็มตัวอันนี้คือเต็มตัวแล้วแบบแทบจะไม่ได้รับเชิญแล้วมีเกียร์เมียหมอแล้วก็มีเหนือพระราม
อืม ที่สุดดังทุกเรื่อง
ใช่ใช่ดังทุกเรื่องแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำกลรักรุ่นพี่ฉบับแบบ full the series อยู่
อื
ใช่ใช่
มอ๋ออันนี้เนี่ยคือเป็นการทำความรู้จักพี่ฟาโรห์แล้ว
เบื้องต้นก่อนเผื่อใครหลายคนอาจจะจำไม่ได้
ว่าเป็นยังไงแล้วเราล่ะเรามารู้จักกันได้ยังไงจะเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆเนี่ยพี่ฟาโรห์ออก
ยังไง อ่ะเท้าความก่อน
Take Guy Out ตั้งแต่กี่ปีแล้ว
4-5 ปีที่แล้ว4-5 ปีที่แล้ว
4-5 ปีที่แล้วซึ่งถ้าย้อนไปตอนนั้นตอนยอนก็อยู่มัธยมอยู่
เออ
เรายังเห็นพี่เขาในสื่อมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็แบบเออเอ๊ะทำไมคนนี้มันบางมุมมันก็มีความ
เออเออ
คลับคล้ายคลับคาแบบหน้าเหมือนเราเหมือนกัน <laughs> เออแล้วก็พอช่วงเวลาผ่านไปก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบได้มารู้จักกันมากขึ้น
ดูเหมือนกู จะมีช่วงที่อยู่ๆก็แอปพลิเคชัน Clubhouse เราพูดได้ไหมกูพูดไปแล้วด้วย
หนึ่งดังมากได้ ได้ พูดไปแล้วด้วยขออนุญาตพูด
Clubhouse เนี่ยดังขึ้นมาทีนี้กลายว่าเราก็เริ่มแบบเหมือนเขาเรียกว่าดึงคนนู้นคนนี้เนี่ยขึ้นมาคุยกันไปกันมาโดยที่เราเนี่ยเขาเรียกว่ามีแบบกาวประสานกันก็คือพี่สไปซ์
ค่ะ อืม ถูกต้อง ใช่เป็นคุณลุง
คุณลุงสไปซ์บาบิเขาเรียกว่าเป็นพี่สไปซ์หินเหล็กไฟนั่นเอง
ที่สุด
เขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเขารู้จักตอนยอนแล้วก็
ใช่
รู้สึกว่าแบบรู้จักฟาโลก็เลยเอาสองคนเนี่ยมารวมกัน
อืม ในห้องห้องหนึ่งซึ่งในช่วงเวลาที่แบบได้ใช้ร่วมกัน <laughs> อยู่ใน Clubhouse เนี่ยมันเหมือนกับจังหวะอะไรมันได้มันแบบเออ
มันเป็นเดือนที่เราคุยกันทุกวันแล้วรู้สึกว่าแบบมุกการเล่นมุกมันได้จังหวะมันได้คำพูดคำจาการรับสื่อดูแบบรับสื่อเดียวกันน่ะเลยทำให้เริ่มแบบ
ค่ะ อืม
แม่มาเจอกันหน่อยเหอะเป็นการเจอตัวจริงกันครั้งแรก
เอ อ ที่สุด
ก็พาตอนยอนไปซื้อผู้ชาย
อ่าไม่ใช่
ที่ร้านคาราโอเกะ
เราเจอที่วัด
ไม่ใช่วันนั้นก็วัดแต่ว่าวัดไซส์ด้วยว่าของพี่กับของหนูยังไงมัน
น่ากลัว
เป็นการเจอครั้งแรก
ใช่
ก็รู้สึกว่าโอเคแบบน้องคนนี้โอเคน่ารักนู่นนั่นมาแล้วก็เจอกันมาอยู่เรื่อยๆตามร้านหมูกระทะใดๆ
อ๋อ ใช่ ถูกต้องค่ะคราวนี้เนี่ยรู้ไหมว่าจริงๆแล้วตอนยอนเองก็มีความฝันเหมือนกันว่าเนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่าปีนี้เนี่ยตอนยอนจะต้องบุกตลาดซีรีส์วาย
จริงหรือเปล่าแล้วเล่นเป็นอะไรตลาดใช่ป่ะคือเล่นเป็นตลาดใช่ไหม
เสน่ห์ของซีรีส์วายอ่ะคิดว่ามีอะไรบ้างคืออะไร
อืม ขอบเสน่ห์ของซีรีส์วายคือเรารู้สึกว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะสื่อหรือว่าละครต่างๆที่ได้เห็นในสังคมไทยอ่ะ
อ๋อ
จะถูกให้เราได้แบบเห็นภาพจำว่าผู้ชายจะมีความแบบตบจูบเอ้ยผู้ชายมันกระด้างมันมีความแข็งมันมีความก้าวร้าวมันมีความแบบเฮ้ยเข้าใจป่ะ
ไม่เหมือนผู้ชาย
กูใช่ไหมทำให้ดูไงไม่ดูแต่ซีรีส์วายอ่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่า
อ๋อ
90%ตัวละครจะไม่ได้เริ่มมาจากการที่กูเป็นเกย์เด็กผู้ชายเอาผู้ชายมา
อ๋อ
แต่เป็นการที่ผ่านอะไรมาด้วยกันเจอประสบการณ์อะไรบางอย่างมาด้วยกันเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างมาด้วยกันจนทำให้ผู้ชายสองคนที่ไม่เคยคิดจะชอบผู้ชายด้วยกันเองกลับมาหลงรักกัน
อืม
เพราะงั้นแล้วคุณจะได้เห็นความเขาเรียกว่ามุมอ่อนโยนมุมน่ารักมุมอ้อนมุมง้อมุมงอนของผู้ชาย
อ๋อ อืม
ในซีรีส์วายเพราะงั้นแล้วอะอะไรก็ตามที่คุณเคยเห็นว่ามันมีความแข็งอะ
อืม อืม
มันจะมาอ่อน
แล้วเดี๋ยวมันก็จะแข็ง
<laughs> เดี๋ยวมันจะแข็งในช่วงปลายๆอืม
โอเคความที่เราเนี่ยทำคอนเทนต์ Basic Gay Vocabulary เราเป็นถึงรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นักโทษชายตอนยอน
อืม เออ เออ
แล้วเราจะลืมเรื่องนี้ไปได้ไง เพราะเป็นอีกเรื่องหนึ่งสำคัญเหมือนกันของซีรีส์วายนั่นก็คือศัพท์วาย
ค่ะ อืม
อยากให้พี่ฟ้าเนี่ยแนะนำหน่อยว่ามันมีศัพท์คำว่าอะไรบ้าง
อืม เริ่มจาก basic basic ก่อนละกันเมะกับเคะก่อน
basic เลย อืม
ปกติแล้วเนี่ยเราจะเรียกเขาว่ารุกกับรับ
อ๋อ
หรือว่าสามีหรือว่าภรรยาฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงว่างั้นเถอะแต่ว่าสำหรับเป็นวงการวายปุ๊บเนี่ยมันจะมีความดูน่ารักมากขึ้นกว่านั้นเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเมะกับเคะเมะก็คือฝ่ายชายเคะก็คือฝ่ายที่เป็นแบบว่าอ่ะดูเป็นแบบเมียเมียหน่อยอะไรแบบนี้เมะกับเคะอันนี้คืออย่างแรกอย่างต่อไปก็จะมีแบบว่าเช่นลงเรือ
เออ อืม ค่ะ อ่า อืม
ลงเรือเนี่ยมันจะมาจากการที่แบบว่าสมมติว่าเราเนี่ยจะมีการจับคู่คน
ค่ะ
เมื่อก่อนจะใช้คำว่าจิ้นถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้บางทีแบบว่าเฮ้ยมึงกู
อ่า
ship คู่เนี้ย ship คู่เนี้ย
ชีฟอีก
ship ก็คือหมายความว่า shipper shipper คือแบบเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบว่าอะเอาคนมาแบบจับคู่กันพอ ship ปุ๊บอะมันก็ไปใกล้เคียงกับคำว่าเรือ
อ๋อ
ถูกไหมทีนี้เขารู้สึกว่ามึงกูแบบอยาก ship คู่แบบสไปซ์ตอนยอนอะ
<laughs>
น่ารักมากสไปซ์ตอนยอนคือน่ารักมากมึงอยากลงเรือสไปซ์ตอนยอนกับกูไหมก็คือจับมา ship คู่เนี้ยมาจิ้นคู่เนี้ยกับกูกันไหมแต่บางทีก็มีเรือผีอ่ะคำว่าเรือผีคือหมายความว่าเป็นเรือเหมือนเรือที่อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเป็นเรือล่องหนเนี่ยเฮ้ยอยู่ๆไอเคมีคู่นี้มันได้
อ่า มันเลิศ
มันเลิศมันน่าจิ้นเหมือนกันก็เลยแอบมีเรือผีเหมือนกันว่าแบบเอ้ยมึงงั้นสไปซ์ฟาโลก็
เอ้
เรือผีนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ย ดูดิ
อะไรอย่างงี้เคยได้ยินคำไหนบ้างหรือเปล่า
ก็มีไม้พายกำไม้พายอะไรเนี่ย
กำไม้พายคือจะเป็นอย่างนี้สมมตินะสมมติว่าพี่บอกว่ามึงกูจิ้นคู่สไปซ์ตอนยอนมากเลยมาลงเรือด้วยกันดีกว่า
อืม เออ
ถ้าสมมติว่าคู่หลักของพี่สไปซ์ตอนยอนอ่ะเขามี moment ด้วยกันเช่นเขาถ่ายรูปเขาอัปเดตลง story มี
มีโมเมนต์
moment มันแปลว่าอุ๊ยอันเนี้ยไม่ต้องพายละเพราะเรือมันแล่นเอง
อ่ สมมุติถ้าตอนยอนเองเนี่ย
อืม
จะต้องไปเล่นซีรีส์วาย
เออ
และเพื่อที่จะสร้าง moment ให้เรือมันพายไปได้
อ่า
ตอนยอนตั้งใจไว้แล้วว่าตอนยอนจะต้องทำการ skinship กับพระเอกให้ได้มากที่สุด
เอออะไรแบบนั้นอืม
แต่การที่เราจะ skinship กล้องจะใกล้จะชัดขนาดไหนเนี่ย
อ่า
นึกออกไหมสมัยนี้กล้องมันชัดเจนมากอะ 4K มันผิวเรามันทำให้เขาหวีดได้อย่างแน่นอน
ใช่ 4K แล้วว่า เออ
เพราะตอนยอนมีนี่ค่ะ Innbeautyth Hya Aloe Cica Bright Gel เอ
มันดียังไง้
ยใช้แล้วนะคะ ผิวเนี่ยก็จะเนียนที่สำคัญคือผิวใส
อืม
และก็มันยืนหนึ่งเรื่องความชุ่มชื้นมากๆ
อืม
การันตีด้วยรางวัลสุดสัปดาห์ Beauty Award 2021 สุดยอดมอยเจอไรเซอร์ กล้องใกล้ขนาดไหนก็ไม่เขินถูกต้องปะ
เออเพราะงั้นแล้วว่าบอกเลยว่าถ้าเกิดตอนยอนเนี่ยใช้ตัวนี้ไปแล้วแล้วถ่ายซีรีส์รบกวนในกองถ่ายช่วยใช้เป็นกล้องจุลทรรศน์เลยเพราะว่าต่อให้ใกล้ขนาดนั้นน่ะ
มันคือก็รอด
เห็นเป็นทะเลเลยอะหน้าน้องเป็นน้ำอิ่มน้ำ
นึกออกแล้วคือตากล้องคือกลัวจมน้ำมาก
ใช่ก็คือโครงการแก้มลิงนั่นเองนะครับเพราะว่าก็จะมีน้ำกักเก็บไปเยอะมาก
<laughs> ให้ดูชัดๆ นี่เธอ มันมีความแบบเนื้อเจลคือแบบเนื้อเจลใสแล้วก็คือแบบ
อ่า เฮ้ยแต่เหมือนแตกเป็นน้ำได้เลยป่ะ
ซึม ได้ง่าย ใช่ นี่คือความชุ่มชื้นของเขาอะมันยิ่งใหญ่มาก
อืม
แล้วคือการเอาไปใช้เนี่ยมันสามารถ adapt ใช้ได้หลายรูปแบบมากพี่ฟ้า
อืม
เอาไปแช่เย็นๆ
อืม
เอามาทามันก็แบบมีความชุ่มชื้นอ่ะใช้แบบก่อนนอนก็ได้
อืม
ตื่นเช้ามาก็แบบสดใสเลยบอกเลยว่าตัวนี้ตัวเดียว
อืม อืม
ซองเดียวเอาอยู่จริงๆฝากไว้ด้วยสำหรับ
อืม
Innbeautyth Hya Aloe Cica Bright Gel
ถูกต้องค่ะเออ
ถูกต้องไหมคะ หลักๆ character ในซีรีส์วายที่จะเจอมีอะไรบ้าง
ใคร ที่มักจะเจออย่างแรกคือเขาเรียกว่าเป็นพระเอกก่อนพระเอกแล้วก็ส่วนถ้าเกิดเป็นละครทั่วไปเขาเรียกว่าพระเอกนางเอกใช่ไหมแต่ซีรีส์วายจะเรียกว่าพระเอกนายเอก
อ๋อ นายเอก
เออเป็นพระเอกกับนายเอกแน่นอนต้องมีอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มักที่จะมีตัวแปรตัวแปรเนี่ยอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งหรืออาจจะมีทั้งสองตัวก็ได้ตัวแปรแรกมักจะเป็นผู้หญิงที่มาในรูปแบบของแฟนเก่าแฟนปัจจุบันหรือคนที่เข้ามาจีบเพื่อจะเปลี่ยนแปลงเพราะอย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นผู้ชายมาก่อนนะ
ค่ะ อืม อ่า อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อีกหนึ่งอย่างที่เป็นสีสันเลยก็คือมักจะมีกลุ่มเพื่อน
เกตอย่างหนูเนี่ย
อืม
น่าจะได้เล่นในบทไหนมาเนี่ย
เรามองว่าอย่างแรกเลยที่สามารถเป็นไปได้เลยอะอย่างเช่นนิยายบางเรื่องที่มันเริ่มจากการที่เป็นหนอนมาก่อน แล้วค่อยเป็นดักแด้อย่างเงี้ยตอนย้อนเล่นเป็นหนอนได้เป็นพระเอกแล้วพอเสร็จปุ๊บพอกลายเป็นผีเสื้อปุ๊บกลายว่าเป็นผีเสื้อที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้เนี่ยตอนย้อนก็คือตอนเป็นมนุษย์อะให้คนอื่นมาเล่น
เออ อ๋อ
แต่ ช่วงหนอนกับดักแด้ไอ้ลองเป็นดักแด้ให้ดูหน่อยเป็นดักแด้สมมติว่าอยู่ในใบไม้ เนี่ย พูดตรงๆเลยนะเราเล่นคือเอาจริงๆแล้วว่าอย่างที่บอกว่าพอตอนนี้ซีรีส์วายมันมีความแบบเขาเรียกว่าตลาดมันกว้างมาก
กว้าง
สมมุตินะ เราอยากจะแบบเหมือนมีซีรีส์สักเรื่องหนึ่งที่แบบเป็นตุ๊ดคนหนึ่งอ่ะกูก็อยากจะ มีชีวิตเหมือนในนิยายบ้างอ่ะนึกออกปะ แต่มันดักแด้มากเลยอ่ะนี่เล่นอยู่ปะเนี่ย เอ้าคิดว่า cast ดักแด้อยู่ เอาอย่างนี้ตอนนี้พี่กำลังคุยเรื่องซีรีส์เรื่องต่อไปอยู่
อ๋อ
ที่พี่ต้องไปเล่นเป็นชายแท้และเป็นมาเฟีย เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วว้าว
เพราะงั้นการแสดงอ่ะตอนยอนเราสามารถเป็นใครก็ได้เว้ยเข้าใจป่ะเพราะงั้นแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะงั้น
นี่หลังจากที่เราได้เรียนรู้วงการซีรีส์วายมา
อืม
เราจะทำ challenge เป็น เล่นซีรีส์วายด้วยกัน
ก็ทำมาอยู่แล้ว
แต่มันพิเศษกว่านั้นเพราะวันนี้เนี่ยเราจะเป็นซีรีส์วายเวอร์ชั่นภาษาใต้ เธอเป็นคนใต้ใช่ไหม
ฉันเป็นคนใต้แต่
ฮะ
พูดใต้ไม่เป็นแรงตาย
เล่นตาย
แรงตายไม่ขายฉับเท่าได้พี่เห็นไหม
ครับ ได้ไหมคุณคิดว่าคุณทำได้ไหมคะคุณฟาโรห์
คิดว่าทำได้น้องเออ
ถ้าทำได้ก็ลุยกันเลย
ไปเลย
มา อยู่เป็นเพื่อนกูก่อนได้ไหม
ผมว่า ถ้าตรงแรงจริงจังเลยพี่
คุยได้วะ
ผีมาทำมันไม่รู้
วันนี้กูเหนื่อยมากเลยอะ อย่าเพิ่งคุยได้ไหม
ยังเป็นอย่างนี้ตลอด ยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยนแม้วันนี้ ฉันไม่มีความหมายอะไร
ไอ้ไร ง่วงก็ไปนอนเพราะมีแค่ไปเรียน
อยู่เป็นเพื่อนกูฮิต นะ เป็นยังไงบ้างสำหรับผลงานการแสดงของเราจะได้เข้าชิงออสการ์ไหม
สนุกนะคืออยากให้ใช้ชื่อเรื่องว่าสตอพลัดถิ่น
ฮะ
เป็นเรื่องราวของหนุ่มใต้คนหนึ่งที่แบบว่ามาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าได้มาเจอกับหนุ่มใต้อีกคนนึงแล้วหลงรักกันด้วยกลิ่นสตอ
เฮ้ยนี่
เห็นไหมล่ะ
คือเรื่องราวของมัน
พื้นเรื่องก็คือตัวเอกชื่อสตอกับนอเหลียง
สนุกมากๆเลยอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ฟ้ามากๆที่แบบว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
มาร่วมสนุกกันในวันนี้เป็นแขกรับเชิญคนพิเศษคนแรกเลยนะ
จริงหรือเปล่า
ที่สุด
และคนสุดท้ายด้วยเพราะว่าลูกค้าจะไปซื้อคลิปยาวอีกแล้วเพราะว่าตลก
สุดท้ายนี้ให้พี่ฟาโรห์ฝากช่องทางติดตามผลงานหน่อยจะมีซีรีส์อะไรออกมาให้เราดูเร็วๆนี้
ได้ฮะก็จริงๆแล้วว่าหลักๆอ่ะฟ้าก็ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่ฮะเรื่องกลรักรุ่นพี่ก็เดี๋ยวจะ on air ภายในปีนี้แหละเดี๋ยวเจอกันแล้วก็นอกจากซีรีส์ก็คือพวกเหล่าบรรดาพิธีกรรายการต่างๆคงเห็นกันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าปีนี้เดี๋ยวจะมีละครเดี๋ยวจะมีหนัง
เลิศ
เป็นภาพยนตร์นะฮะหนังผีก็ไปเล่นด้วยแล้วก็ยังไงรอติดตามแล้วกันยังไงก็ช่องทางก็ฝากด้วยกับ pharariohs ฮะอินสตาแกรมในนั้นก็จะมีเหล่าบรรดาแบบเขาเรียกว่าเพจต่างๆ YouTube ต่างๆอยู่ใน Instagram อยู่แล้วก็ไปดูกันได้นะฮะ
และตอนยอนเองก็ขอฝากด้วยเหมือนกันกับ
ได้สิได้สิ
Innbeauty Hya Aloe Cica Bright Gel นะคะตัวนี้ค่ะราคา
เออ
49 บาทมีขายที่เซเว่นทั่วประเทศเลย
อืม
หรือว่าสามารถสั่งผ่านเซเว่น Delivery ก็ได้หรือจะสั่งจาก
อืม
Lazada ก็ได้นะคะ บอกเลยว่าทุกคนพอใช้แล้วเนี่ยจะต้องพูดเหมือนกันว่า รู้งี้ใช้ Innbeauty มาตั้งนานแล้วค่ะ
เออ
วันนี้ขอบคุณพี่ฟาโรห์มากที่มาร่วมสนุกกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และเจอกันใหม่กับ Talk ตอนยอนใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ